วิธีการนำกฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนาไปใช้ในชีวิต ฉันจะนำกฎความมุ่งมั่นและความปรารถนาไปใช้ให้บังเกิดผล โดยการให้คำมั่นว่าจะทำตามขั้นตอนเหล่านี้อย่างเคร่งครัด 1. ฉันจะเขียนรายการของความปรารถนาทั้งหมดของฉันออกมา ฉันจะนำรายการของความปรารถนานี้ไปด้วยในทุกๆที่ที่ฉันไป ฉันจะดูรายการของความปรารถนานี้ก่อนที่ฉันจะเข้าสู่สภาวะแห่งการมีความเงียบที่แท้จริง และก่อนการทำสมาธิ ฉันจะดูรายการเหล่านี้ก่อนเข้านอนในตอนกลางคืน และฉันจะดูรายการเหล่านี้เมื่อฉันตื่นนอนในตอนเช้า 2. ฉันจะปลดปล่อยรายการของความปรารถนาของฉัน เพื่อมอบมันสู่ครรภ์แห่งการสรรสร้างซึ่งสรรพสิ่ง ฉันจะเชื่อมั่นว่าเมื่อใดก็ตามที่ดูเหมือนสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่ควรเป็น มันจะต้องมีเหตุผล และนั่นเป็นเพราะแผนการของจักรวาลได้ออกแบบมาเพื่อให้ฉันได้รับสิ่งซึ่งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านั้นที่ฉันเคยนึกคิดเอาไว้ 3. ฉันจะหมั่นเตือนตัวเองให้ฝึกปฏิบัติการดำรงอยู่ในสภาวะแห่งการตระหนักรู้ถึงปัจจุบันขณะ ในทุกๆการกระทำ ฉันจะไม่ยอมให้อุปสรรคใดๆมาทำลายและบั่นทอนให้คุณลักษณะของความสนใจที่ฉันมีอยู่ในปัจจุบันขณะ ฉันจะยอมรับปัจจุบันอย่างที่มันเป็น และทำอนาคตให้ปรากฏรูปขึ้น โดยผ่านทางความมุ่งมั่นและความปรารถนาที่มาจากส่วนลึกที่สุดที่ได้เก็บรักษามันไว้ภายในใจของฉัน